สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับช่อง Madame Fondu ค่ะ วันนี้ Madame Fondu พามากิน เหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศข้างนอกในสวนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพามากิน ซั่วนา นี่ค่ะ ซั่วน้ำปลาร้าขนมจีนนะคะ ยั่วๆค่ะ ตีนไก่ กับสองอย่างเลยค่ะ อยากค่ะ อยากมากเลยค่ะ ตีนไก่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซุปเปอร์ตีนนะคะ ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ โอ้ย แบบว่ามันใหญ่มากค่ะ ท่านผู้ชม ใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย กับนี่ค่ะ นางเอกของงานค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ มาจ้ะ มากินข้าวน้ำกัน ก่อนอื่นนะคะ จะมากินข้าวด้วยกันนะคะ ยั่วๆด้วยกันนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาค่ะ ยั่วๆนำกันเลยค่ะ ใส่มือคือเก่า ขออนุญาตใส่มือคือเก่าค่ะ อู้เส้น อืม มันใช่เลยนะเนี่ย เส้นเหนียวนุ่ม อืม อืม แซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บเวอร์เลยนะคะ อืม อืม ฟินมาก ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ เป็นกระมังเลยนะคะวันนี้ เปิ้ลเอาใส่จานให้ดู มองไม่เห็น อืม มันใช่เลย อืม ต้มแบบบ้านๆเฮา ซดน้ำก่อน มา เอาเลยค่ะ ไม่รู้จะกินจานไหนค่ะ มาค่ะ ยั่วๆนำกันเนาะ ซดน้ำร้อน อืม จกข้าวเหนียวเลย มาจ้ะ ข้าวเหนียวนำกัน อืม ข้าวเหนียวติดมือนิดนึง ข้าวเหนียวเหี่ย <laughs> ข้าวเหนียวเก่า อืม ฟินมาก อืม ใช่เลยค่ะ อืม อืม ต้องบอกว่า ตีนไก่ที่รักค่ะ ชอบมาก อืม อืม อืมฟินเวอร์ อาหารภัตตาคารเลยค่ะ อืม ได้ผักกวางตุ้งมานะคะ ต้มเละไปหน่อย เปื่อยเลย อืม ไปร้านไทยเมื่อวาน อยากกินตีนไก่อะไรค่ะ ไปร้านไทย อืมเหมือนกัน คุณน่ะ ใส่เข้าไปโลด อืม มันใช่เวอร์ มันใช่จริงๆเลยค่ะพี่น้อง มันแซ่บๆ อืม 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 พี่น้อง ฟินสมใจอยากค่ะ ไปร้านไทยสิบอกให้ฟังค่ะ ไปร้านไทยเมื่อวานเนี่ย เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ คันบ่มีคือสิเสียดาย อืม เอื้อ อืมมันใช่เลย จมน้ำ ฝากไว้ช่วย อืม ฟินมาก อืม อืมมาจ้ะ มาให้แม่ดูดซะโดยดีจ้ะ อืม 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 ต้มยำตีนน้ำพริกเผาสูตร Madame Fondu ง่ายและอร่อยด้วยค่ะ อืม ก็เจอก็ อืม อืม อยากกินทั้งสองเมนูก็เลยจัดเลยค่ะ อันนี้ก็ เลือกบ่ได้ อันนี้ก็เลือกบ่ได้ จัดมันไปโลด อืม เบิ่งจ้ะ ต้มตีน ต้มยำตีน เบิ่งพี่น้อง มันแบบ อื้อหือ มันใหญ่อีหลีค่ะ <laughs> ตีนไก่ฝรั่งนี่ใหญ่เนาะ ใหญ่คือคนน่ะล่ะ คนก็ใหญ่ มันฟินจริงๆ อืม กินต้มยำตีนไก่แล้วอารมณ์ดี อยากแห้ง อืม คลิปนี้คลิปหิวโหยค่ะ อืม ใช่เลย สำหรับคลิปนี้ Madame Fondu ขอลาไปเท่านี้นะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มมากค่ะ โจตีนไปไหนแบบหลายสเต็ปมาก หลายน่องมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้จริงๆค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม Madame Fondu ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชม Madame Fondu สนับสนุน Madame Fondu ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้พากินอย่างเดียวค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>